สวัสดีครับ พบกับผมที LA วันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันสองคู่ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนเตเนโกรครับ ทั้งสองทีมนี้สถิติเคยพบกันมาแล้ว สาม นัดเป็นฝ่ายนอร์เวย์เอาชนะไปถึงสองเกม ล่าสุดออกไปเยือนชนะมอนเตเนโกรได้ หนึ่งศูนย์ เรทราคาเปิดมาครึ่งลูก ส่วนเรทราคาวันนี้เปิดมาหนึ่งลูก เตะในบ้านของนอร์เวย์ ซึ่งแน่นอนครับนอร์เวย์มีกองหน้าอย่าง ฮาแลนด์ที่ช่วงนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ ห้านัดหลังสุดนอร์เวย์นั้น เอาชนะไปถึงสามเกมเสมอสองแพ้แค่เกมเดียวครับ จากการเตะในบ้านห้านัดหลังสุดนั้นเสมอแค่เกมเดียวชนะถึงสี่เกม ส่วนมอนเตเนโกรนั้นพวกเขายัง ลุ้นหนีตายอยู่แต่วันนี้ ออกมาเยือนนอกบ้านน่าจะหวังผลยากวันนี้ผมจึงให้มองไปที่นอร์เวย์ให้ต่อครึ่งควบลูกนอร์เวย์นะครับ เราลุ้นกินเต็มเม็ดสองส่วนคู่ที่สอง เป็น ฟุตบอล โลกโซนอเมริกาใต้ครับเป็นคู่ระหว่างลิเบียเปิดบ้านรับการมาเยือนของอียิปต์ลิเบียนั้นจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น การพบกันกับอียิปต์นั้นเป็นฝ่ายอียิปต์เอาชนะไป หกเกมในเจ็ดเกมเป็นฝ่ายอียิปต์เอาชนะไป ส่วน ห้านัดหลังสุดนั้นลิเบียเอาชนะไปสามเกม แพ้สองเกมเสมอหนึ่งเกมครับส่วน อีกคู่หนึ่งเป็นคู่ ของ อียิปต์ทีมเยือนนั้นห้านัดหลังสุดนั้นพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลย ชนะไปถึงสี่เสมอแค่เกมเดียววันนี้เตะ นอกบ้านก็จริงแต่เหลือราคาเปิดมาที่ปอเขาจึงเทให้เจ้าบ้าน ส่วนแอนดี้แคปเปิดมานั้น ต่อมาครึ่งลูกเลทไหลไปที่ทีมเยือน จ่ายเยอะกว่าส่วนวันนี้ยังไงแล้ว ถ้าต่อปอผมขอวัดใจที่อียิปต์เพราะว่ามีกองหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ วันนี้จึงมองไปที่อียิปต์คู่ที่สองครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจของหมายวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบคุณครับ